ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ขอพรเจิมหน้าผากให้คำให้ชู บารมีหลวงปู่ให้ลูกอาศัย ขอของดีรุ่นเด่นที่เขาลือกัน เหรียญพระแก้วแจกทานที่คนอยากได้ เหรียญหล่อรวยทันใจ เหรียญเสมารวย
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ กับเหรียญรุ่น มหาลาภมหาอุด หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ ท่านพระมหาเถระผู้เฒ่านะครับ อายุ 112 ปีนะครับ ตอนนี้นะครับรายการลุ้น 100 ลุ้นนะที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับเหลือว่างประมาณ 50 ลุ้น 50 เบอร์สุดท้ายนะครับใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของรีบเลยนะครับ เปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละ 300 บาทนะฮะใครเอา 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท เอา 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท แต่ถ้าท่านรับ 3 ลุ้น 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอน ผมจัดส่งให้ฟรี ใครไม่สะดวกโอนเงิน เก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ ก่อนอื่นขออนุญาตทำการแกะนะครับ แกะลังนะครับเพื่อคละเนื้อดูด้านในกันก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาการันตีนะครับ เนื้อเงินในลัง 3 เหรียญนะครับ แล้วก็การันตีนะครับ เนื้อนวะโลหะ นวะโลหะนี่น่าจะการันตีประมาณ 5 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นใบรายการนะครับ เขาการันตีนะครับ เนื้อเงินในลัง 3 เหรียญนะครับ แล้วก็การันตีเนื้อนวะโลหะในลัง 4 เหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับนะโอ้โหนี่ลูกค้าเห็นไหมนี่นะฮะการันตีนะครับ รายการการันตีในลังนะครับ ชัดเจนนะฮะนี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่คือเหรียญแถมยกลังโหเหรียญแถมยกลังรุ่นนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะพ่นทรายลงยาแดงลงยาเขียวลงยาน้ำเงินนะครับ มีมา 3 เหรียญนะครับนะฮะก็เปิดให้นะครับ ราคาแบ่งปันเบาๆนะเพียงเหรียญละ 700 บาทพอนะครับ ขอ 700 พอนะครับกระไหลเงินนะครับพ่นทรายนะสวยอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ นี่เลย โอ้โห อย่างงาม ดูครับ ดูฮะ ดูฮะ เป็นไงครับ โอ้โห ผมนึกว่าเอาหลวงปู่บุดดามาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่สวยตรงไหน ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงครับ โอ้โห สวยงามมาก ดูครับ โอ้โห ด้านหลัง ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังครับ ท้าวเวสสุวรรณฮะ งามๆครับนะ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมาก โอ้ ท่านจะได้ทั้งหลวงปู่บุดดา ได้ทั้งท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญนี้คุ้มมากนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ เหรียญนี้เลข number 40 นะครับ เลข 40 นะครับนะ ใครอยากได้ก็เอาไปที่ 700 บาทนะ ผมเปิดให้ที่ 700 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับนะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะเป็นกระไหล่เงินพ่นทรายลงยาเขียว โอ้โห ยาเขียวเหนียวซับนะครับ นะ นี่คือยาเขียวเหนียวซับนะครับ สวยงามมาก เหรียญนี้เลข number 40 โอ้ เป็นชุดกันนะลูกค้านะ เลขเดียวกันนะครับ เลข 40 นะครับ ใครจะยกจะแยกก็ได้นะ ท่านจะแยกเอาเหรียญเดียวนะ ท่านก็เอาไปเหรียญละ 700 แต่ถ้าท่านจะยกชุดเลย ท่านติดต่อเข้ามานะ ผมมีราคาพิเศษให้นะ เหรียญนี้ก็ต้องเป็นลงยาน้ำเงินนะ กระไหล่เงิน เหรียญนี้เลข 29 นะลูกค้า นี่ฮะ เลข 29 นะ ชัดเจนนะครับ ดูครับ จมูก 100% นะครับ สวยงามมากๆนะ ตูมตามการันตีความสวยครับ เห็นไหมฮะ จมูก 100% ครับผม สวยๆเลย เห็นไหมฮะ โด่งๆเลยนะครับ สวยงามมากนะฮะ การันตีความสวยครับ อ่ะ มา ใครจะเอานะ อยากได้เหรียญไหนเนื้ออะไร ท่านติดต่อเข้ามานะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในลังกันก่อนนะครับ ในลังไม่มีการทำตำหนิ นี่ลูกค้า เนื้อเงิน 3 เหรียญอยู่นี่นะครับ เขามัดยางมานะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวกลับหัวให้ดูเนาะ นี่นะฮะ ไม่มีการทำตำหนินะลูกค้านะ ชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหม ชัดเจนเนาะ ผมขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ อ่ะ นะ ทำการคละนะครับ เข้าด้วยกันเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ใน 100 ลังนี้ 100 รุ่นนี้นะครับนะ ตอนนี้ว่างอยู่ประมาณ 50 รุ่นสุดท้ายนะครับ ใครอยากได้นะ ใครอยากได้กี่รุ่นนะ ท่านก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันเพียงรุ่นละ 300 บาทนะครับนะ หลวงปู่บุดดานะ ตอนนี้ต้องบอกว่าพระเกจิอาจารย์ที่อาวุโสสูงสุดนะ ในประเทศไทยของเรานะ คงหนีไม่พ้นหลวงปู่บุดดานะ และตอนนี้ก็มีนักสร้างนะ ชื่อดังหลายท่านนะครับ ขยับนะฮะ เข้าไปขออนุญาตจัดสร้างกันมากมายนะ อนาคตต้องบอกได้ว่าใครเก็บทันนะ พระยุคแรกนะฮะ พระยุคต้นๆของหลวงปู่บุดดาสามารถเก็บได้นะลูกค้านะ ยุคแรกยุคต้นๆ เก็บพระสวยมีชัยไปกว่าครึ่งนะ ท่านก็พิจารณาเอานะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าเก็บนะ และสร้างน้อยด้วยนะครับนะ รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ เดี๋ยวผมดูใบรายการแป๊บหนึ่งสร้างแค่ 10,000 เหรียญนะครับรุ่นนี้สร้างแค่ 10,000 เหรียญเท่านั้นนะครับนะอนาคตได้ตามหากันอย่างแน่นอนนะฮะพระสวยอย่างนี้นะครับนะผลงานการจัดสร้างโดยเอกเมืองเหนือนะครับนะเพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะครับร่วมก่อสร้างศาลาการเปรียญที่วัดป่าใต้พัฒนารามร่วมบุญใหญ่กับหลวงปู่บุดดานะครับเปิดแบ่งปันเพียงรุ่นละ300 บาทนะครับเอา1รุ่นมีค่าส่ง50 บาทเอา2รุ่นค่าส่ง50 บาทเอา3รุ่น900 บาทพร้อมโอนเงินผมส่งให้ฟรีนะครับใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับนะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายท่านไหนนะฮะที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับสามารถโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดไว้ที่หน้าจอนะทั้งเบอร์โทร ID Line แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอนะครับนะใครสะดวกโทรก็โทรสะดวกไลน์ก็ไลน์นะครับหรือสะดวกแชทผ่านเพจลุ้นเนื้อซีลเดิมก็ติดต่อเข้ามานะครับผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ
ได้ทำการแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะผมขออนุญาตนะครับหยิบส่งให้เลยนะครับเนื่องจากนะจะได้แพ็คพัสดุนะครับให้ทันรอบการจะส่งภายในวันนี้นะครับนะหากว่าผมส่งไม่ทันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะแต่จะพยายามนะครับแพ็คให้ส่งให้ทันภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแถมยกลังนะครับที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือรายการแถมยกลังนะครับจะเป็นเนื้อกระไหลเงินพ่นทรายนะครับนี่เลยนะฮะกระไหลเงินพ่นทรายลงยาแดงสวยงามนะตูมตามการันตีนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นจะส่องความสวยนะครับให้ชมทีละเหรียญเนาะเดี๋ยวผมจะให้ชมเหรียญแรกกันก่อนนะครับกระไหลเงินพ่นทรายลงยาแดงนะก็เปิดไว้ที่700 บาทนะครับนี่นะฮะโอ้โห สวยงามไหมฮะ โหเลี่ยมวิบวับเลยฮะดูงานลงยาก่อนนะครับ เป็นไงฮะจมูกพระอย่างสวยครับเป็นไงฮะ ดูด้านหลังท้าวเวสสุวรรณครับตอกกงย่อมาจากกระไหลเงินเลข40นะครับเดี๋ยวส่องความสวยให้ทุกท่านชมกันนะครับ นะฮะพระสวยมากนะครับบอกได้เลยนะฮะ งานลงยาสวยครับโดยช่างต่อลงยานะครับประสบการณ์ งานลงยาพระกว่า30 ปีครับ โดยช่างต่อครับเป็นไงฮะ งานคุยพื้นลงยาหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรครับงานแกะบล็อกนะสวยๆแบบนี้โดยช่างเอกเมืองเหนือครับนะฮะ อุ้ยงานลูกค้าดูครับ นะรายละเอียดริ้วรอยต่างๆนะพระมหาเถระผู้เฒ่านะครับอายุ112 ปีนะครับด้านหลังก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับผู้ปกครอง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาทางด้านทิศเหนือนะครับ ท่านเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งปวงนะเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณ นะท่านก็จะมีอยู่มีกินมีเงินมีทองไม่ขาดสายนะครับมีโชคมีลาภนะฮะนี่คือ ตอกเลข40เห็นไหมฮะนี่เลข number 40นะครับ เลข 40 นะฮะนี่ต่อโค้ดกงย่อมาจากกระไหลเงินนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อนี้ก็จะเป็นกระไหลเงินพ่นทรายลงยาแดงนะครับลงยาจีวรส้มนะสวยๆเลยเห็นไหมฮะ หน้าท้าวเวสสุวรรณอย่างงามครับดุมากเห็นไหม ใครที่เป็นคนกลัวผีกลัวสิ่งลี้ลับนะไปพักนะค้างแรมตามสถานที่ต่างๆนะที่มีอาถรรพ์ต่างๆนะท่านก็อาราธนาท้าวเวสสุวรรณติดตัวไปนะท่านก็จะผ่านเรื่อง เหล่านั้นไปได้นะครับนะโอเคนะครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเนาะก็ให้กันที่700 บาทพอนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เนื้ออื่นกันบ้างนะครับขออนุญาตเก็บนะเหรียญนี้สวยมากเลยนะไม่มีใครเอาผมก็เลี่ยมคล้องคอเลยนะครับ นี่เลยครับลงยาเขียวกระไหลเงินพ่นทรายลงยาเขียวเลข40สวยๆแบบนี้ลูกค้านะครับสวยไหมฮะ โอ้สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับนะฮะบอกได้คำเดียวครับ เป็นไงฮะโอ้โห งานลงยาสุดพรีเมียมนะครับเปิดให้ที่700 บาทนะครับอ่ะใครรับเหรียญไหนก็แคปมาเลยอ่ะดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่เลยครับใครชอบลงยาน้ำเงินแบบนี้ครับนะฮะ นี่เลยครับน้ำเงินสวยมากครับ แม่นะครับเสียดายทุกเหรียญเลยนะเลข number 29นะใครอยากได้นะผมก็แบ่งให้นะครับในราคาเบาๆเพียงเหรียญละ700 บาทนะครับนะฮะ ใครโอนผมส่งฟรีไปเลยครับ700 บาทครับนะฮะ ใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับนะครับนี่นะครับสวยงามมากวิบวับเลยเป็นไงฮะนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวนะฮะ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นกันบ้างนะครับนะหลายท่านรอคอยช่วงเวลานี้นะครับเรามาดูรายการลุ้นกันดีกว่านะครับผมจะแกะเอารายการลุ้นให้ทุกท่านชมนะเพื่อเป็นตัวอย่างสัก3ลุ้น3เบอร์3เหรียญนะขออนุญาตหยิบมานะฮะอย่างละครึ่งแล้วกันนะฮะเอาเบอร์1นะครับแล้วก็เบอร์50นะเดี๋ยวหาเบอร์50มานะครับก็เอาเบอร์ที่เขาไม่เลือกกันนะครับนะ อ่ะผมจะขออนุญาต แกะให้ท่านชมอย่างละครึ่งทางแล้วกันนะเริ่มจากเบอร์1เบอร์50แล้วก็เบอร์100นะครับเริ่มจากเบอร์แรกกันก่อนนะเดี๋ยวเริ่มจากเบอร์1ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินให้3เหรียญการันตีเนื้อนวะโลหะให้4เหรียญนะครับมาดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรรายการลุ้นจะสวยแค่ไหน โอ้โหอะไรเนี่ยนะครับ นวะหรือเปล่า นวะไหมฮะ โอ้โหสัตตะโลหะครับผมโอ้โหสัตตะโลหะผิวลุง เลข37ครับสัตตะโลหะครับนี่ต่อโค้ดสอเสือเห็นไหมลูกค้า สอเสือย่อมาจากสัตตะโลหะนะครับนี่โอ้ยนึกว่านวะ ดีใจหมดนะฮะ สัตตะโลหะก็สวยนะครับ สวยนะฮะ
มีใครอยากได้ไหมครับสัตตโลหะมีมวลสารถึง7ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นมีเงินและทองคำนะผสมอยู่ด้วยนะครับนะใครได้ดูหนังเรื่องไกรทองบ้างนะตอนนี้ฉายนะท่านลองไปดูนะครับนี่คือสัตตโลหะคือหนึ่งใน โลหะศักดิ์สิทธิ์นะ7โลหะ7ชนิดซึ่งเป็นโลหะอาถรรพ์ที่ไกรทองใช้หลอมเป็นหอกสัตตโลหะเพื่อกำราบชาละวันนะเห็นไหมมีที่มานะลูกค้ามีที่มานะครับนี่นะฮะใครอยากได้นะผมเปิดให้ราคาเบาๆนะเอาไปที่350 บาทพอนะครับสตาร์โลหะลงยาเขียวลงยาจีวรเหรียญนี้เอาไปที่350 บาทพอเลข37นะหน้าท้าวเวสสุวรรณสวยมากเลยยังดูเลยไหม นะครับอ่ะเอาไปนะครับก็แบ่งกันไปในราคาพิเศษนะเอาไป350 บาทพอนะครับอ่ะมาดูเบอร์50กันนะครับเบอร์50เนาะ อ่ะขออนุญาตแกะเลยนะครับ เบอร์50นะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลอาจจะขออนุญาตแกะให้ท่านชมกันนะครับ พระของเอกเมืองเหนือดูง่าย พระของเอกเมืองเหนือเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องใช้ใบรายการในการดูพระเลยลูกค้าเปิดขึ้นมารู้เลยเนื้ออะไรเพราะเขาต่อโค้ดมาเลยนะเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้โห ลงยาฟ้าดูงี้ก็รู้เลยเป็นทองแดงครับผม เนื้อทองแดงลงยาฟ้าครับ ลงยาจีวรโอ้โหสวยมาก นะฮะต่อโค้ด ทองแดงผิวไฟนะครับต่อโค้ดฟอร์ฟันย่อมาจากทองแดงผิวไฟนะครับ เลข13โอ้โหนึกว่า33ตอนแรกตกใจหมดนะครับ โอ้โหสวยมาก โอ้ลูกค้าทองแดงผิวไฟนะใครเอาขอ350 บาท ขอ350 บาทมาใครเอา ติดต่อมาเลยนะครับอ่ะเบอร์สุดท้ายเบอร์100นะครับนะแกะให้ทุกท่านชมนะครับเบอร์100นะครับ ลุ้นกัน โอ้โหอะไรเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นทองแดงหน้ากากทองฝาบาท นั่นไงทองแดงผิวไฟหน้ากากทองฝาบาทหรือทองประธานนั่นเองนะเลข number 230นะครับ ลงยาจีวรก็สวยอีกแบบนะเหรียญนี้ขอ300ครับมา ใครเอาเหรียญนี้ขอให้300ให้300พอนะครับโอเคนะครับผมจะแกะให้ท่านชมเป็นตัวอย่างแค่นี้3รุ่น3เบอร์นะครับใครจะเอารายการที่ผมแกะแล้วนะท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือท่านจะเอารายการลุ้นนะอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับเหลือว่างประมาณ40กว่าเบอร์นะฮะ47ลุ้นสุดท้ายประมาณนั้นนะครับโดยประมาณนะครับเปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละ300บาทนะครับเอา1ลุ้นมีค่าส่ง50บาทเอา2ลุ้นมีค่าส่ง50บาทแต่ถ้าท่านเอา3ลุ้น3ลุ้นเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวยกให้โชว์ก่อน นี่คือ 3 ลุ้นนะครับ นี่คือ 1 ลุ้นนะครับ นี่คือ 2 ลุ้น นี่คือ 3 ลุ้น 1 ลุ้นก็คือ 1 เหรียญ บางท่านไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ตูมตามบอกว่าลุ้นลุ้นมันคืออะไรนะ 1 ลุ้นก็คือ 1 เหรียญนะครับนะ 2 ลุ้นก็คือ 2 เหรียญ 3 ลุ้นก็คือ 3 เหรียญ ท่านไปลุ้นเอาว่าท่านจะได้พระเนื้ออะไร ได้ลงยาสีไหน ได้เลขนัมเบอร์เท่าไหร่ นั่นคือรายการลุ้นนะครับ ท่านไปลุ้นกันนะครับ 1 ลุ้นก็คือ 1 เหรียญนะครับนะ 3 ลุ้นคือ 3 เหรียญ ถ้าเอา 3 ลุ้นนะที่อยู่ตรงหน้าจอนี้ 3 ลุ้น 900 บาท โอนส่งฟรี ใครไม่โอนก็ 970 นะ ใครโอนก็ 350 อ่ะ เอา 1 ลุ้น 350 บาท ใครโอน เอา 2 ลุ้น 650 บาท ใครโอน แต่ถ้าเอา 3 ลุ้น 900 บาท โอนส่งฟรีไปเลยนะ แต่ถ้าท่านเก็บปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาท ถูกต้องนะฮะ โอเคเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะ ขออนุญาตไปแพ็คพัสดุนะ ทยอยส่งให้นะครับนะ ก็ใครที่สั่งจองไว้ก็รอรับได้เลยนะ ผมจะพยายามส่งให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ